ไอ้ซีฟู้ดอยู่ไหนอะ
ซีฟู้ดเหรอ
เอามาอยู่นะ
มาแล้วครับ เมนูเด็ดของเรานะครับ
เอาถ้วยถ้วยน้ำจิ้มมาด้วยเออ
เดี๋ยวช่วยจิ้มมาด้วย
นี่ไงเอา
หมึกจิ้มวาซาบิ
เออเนี่ย โอ้ทำมาแล้วไม่กินทำมาทำไม
ครับ ทีมงานเฮียเอ๋เฮียชาญอีกแล้วครับ
เนื้อทอดเนื้อทอด
ลูกโดดเลยนะใครอยากกินลูกโดด
อืมเนื้อวากิว
โอ้ยอะไร
พริกกระเทียม
อืม
อ่ะ
โอ้เสียดายปลา เนาะ สองทีแรกเราไม่เห็นตัว
ทำไมจิ้มไม่ได้วะ ปลาร้ามาไหม อ๋อ วันนี้ทำไมคลื่นลมเป็นอย่างนี้เนาะ
จะ จะย้อนแสงสักหน่อยนะครับ
โอ้เราตัดไม่ขาดเลย
อยู่กับช่วงบรรยากาศการกินข้าว นะครับ โอ้ยนี่อยากให้ลองนี่ สดขนาดไหน
เออนี่ตายมันเขียวอยู่
อื ม เป็นจังได
โอ้โหโอเคยี่หมายเนี่ย
อืม
แต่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 
เออแต่แต่จะเมาเนี่ย
แต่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 
ตาย
เป็นยังเป็นยัง
โอ้
โอ้ย
เออ
กี่รอบเพิ่งจะรอบนี้แล้ววะ
เจ้าหันหน้าเขามาวงไหมอย่าหมุนใส่หมุนขวาไหมเปิดออกรับลมหลายๆรูปหลังบ่
เออ โอ้โห
ดังหินเลย
อืมอืมมาครับมา
สงสัยท่านรองจะถูกจริง
เอาเลยครับมา
เดี๋ยวก้อนนี้ละ
เด็กกว่านี้มีอีกไหม
เดี๋ยวก้อนนี้ วาซาบิเขากับว่าอืดเอาลงไปเลย เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ไอ้นั่งจริงหมุนนี่อะไรกันใหญ่ไป
นี่ครับพื้นที่เราจำกัดครับอือหือ ขอให้บอก
ครับ
อืม เอาเฟรนใหญ่เต็มจอเลย
ไหนนะ ไปขาดเลย
ยอดเลย
นะครับ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศในเรือนะครับ
อันนี้หมึกเส้นครับหมึกเส้น
ใครมาต่อใครมานะครับก็เพื่ออยาก
ตายทาโร่แต่จริงๆเขาจะทำอร่อยนะ
อยากกินสิ่งนี้ครับคือ นะครับกินของสดนะครับเป็นหมึก
แต่ผมกลัวมีดโดนมือผมก็เลย
นะครับหมึกหอมใหญ่นะครับไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ ตกได้อยู่ท้ายเรือครับ นี่ครับคนตกอยู่นี่ครับ <laughs> คนตกอยู่นี่ครับ นี่
ตกได้เราก็ต้องรีบจัดการเลยครับ
อ่านะครับรีบๆจัดการนะครับ อาหารสดๆนะครับ
โอ้ย
ได้ตอนไหนกินตอนนั้นนะครับ
เนี่ยอันนี้สีนัวเนี่ย
สีนัวๆอ่า
ตกได้อยู่อยู่ท้ายท้ายเรือเหมือนกัน
ลิ้นวัว
เชฟเอแล้วครับ เชฟเราสุดยอด มาทีไรก็เป็นว่าความเป็นยังไง ฟินบ่ เฮ้ยเฮ้ยมันต่ออะไรนะเอ๊ะ
ใช่
มันต่ออะไรได้มั้งน่ะ
ต่อซื้อ
ไอเดียต่อแล้ว
ต่อซื้อคันมันอ่อน
บอ โอ้ยต่อตะยันเดี๋ยววะ นะครับกินไประแวงไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เราปล่อยสาย ลอยไว้สี่เส้นนะครับ ระแวงครับเดี๋ยวพาข้าวกระจาย
เอ้าทำไมเป็นงี้
หมดไปเลยเฮีย
ดึงหน่อยดึงหน่อย
หมดเส้น
รวมหมดรวมหมดเลยเหมือนเส้นมาม่าค่อยๆย้อยขึ้นนะครับ ย้อยขึ้นแล้วค่อยลากเลียบลิ้นยาวๆเลียแผลบ อือ ดูครับ อืม
ไม่มีตรงเรือโค
ยอด อืม อืม นี่ครับการันตีหน่อย <laughs>
ดูอ่ะดูอ่ะ
เออช่วยช่วย กินอะไรนะเดเจ้า
อืม
กินอะไรแข็งเสาแข็งแรงดิ
อืม
แข็งเสาแข็งแรงดิ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เด็ด
เออ
กินแล้วบัดขึ้น
เออเป็นอย่างเที่ยวขี่บ่
บัดเหนียว
<laughs> นะครับอยากให้เห็นบรรยากาศนะครับอืม
เนื้อทอด เค เอฟ ซี อันนี้ค่อนข้างดาว
นะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ อยากให้เห็นถ่ายทอด กับบรรยากาศบนเรือนะครับ
ไหลเข้าไปไม่ออก
เฮ้ย ถ้ากินตอนนี้นะผมว่ากระจาย
ลงข้าว
อืม
แน่นอนกินเถอะ
ให้มันกินมาเถอะนะ
กินข้าวร้อนเนี่ย
เสียดายเฟนเมื่อกี้ไม่ได้
ข้าว เริ่มเปิดกล้อง
ฮะ
เริ่มเปิดกล้อง
เปิดแล้วมันมันมันบอกว่าไอไอเมมไม่พร้อมใช้งาน ครับไปกดอีกทีมันได้ ไม่เป็นไร เอาไว้ เป็น ตัว อินซีดีกว่า ช็อตเมื่อกี้ก็มันอยู่นะ ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาตัวข้างหน้ามา
ของเฮียดึงลอกไว้เมื่อกี้ ดึงอยู่เหรอ
โยนคันให้ผมเลยอ่ะ
อืมไม่ปล่อยให้ไม่ดึงไปก่อน
อืมเอาเก็บคันเก็บคันเก็บคันเนี่ย
มันลาบอยู่แล้วเดี๋ยวมันมุนที่ที่ที่มันเก็บ
อ่า
อยากให้ตั้งใจให้มันลาบอยู่แล้ว ไงโทรศัพท์ เริ่มจับแล้ว
นี่ที่ไหนเดี๋ยวก็ข้ามด้วยน่ะ
อืม
แล้วข้ามด้วยน่ะ
คำนั้นบ่
อืม
อืมแถมมาคำนั้น
นวดเด้
สุดยอดนี่น่ะ
ได้
นะครับก็บรรยากาศนะครับเรียนเชิญครับ สนุกสนุกด้วยกันครับผม
น้องไม่ได้กินน้ำเลยตั้งขวดมา
ข้างล่องเรือครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะครับวันนี้ครับ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ในเรือก็แบบนี้นะครับชีวิตในเรือง่ายๆนะครับ ได้มาสดๆก็ทำกินกันเลยนะครับ
หลังดูคัตเตอร์ได้เนี่ย
โอกาสมีกินก็มีสูงนะครับได้มั่ง
เงินไหน
นะครับได้มาก็จะทำกินแบบ
มันเล่นวาซาบิไปเยอะ
แป๊บเดียวเรียบเลย
เออ
มาไต่ไม่กินกับเขาเลย
โห
ก่อน ผมอยู่เบื้องหลังกินตอนไหนก็ได้
คือน้ำทะเลเดียว
ครับ
ออกสีเลย
อยากถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ทางบ้านเรา
คือมือกูเป็นบาดทะยักตาย
เขาได้เห็นได้ชมกับสิ่งที่เรามาได้สัมผัส
แล้วพี่กินมาหน้า
อืม เรากินตอนไหนก็ได้อยากให้เขาเห็นแบบ
วาซาบิเยอะน้อยไปสี่หน่อย
เวลาเรามา อยู่ด้วยกันในเรือแล้วทำอะไรกันได้บ้าง นี่ครับ มาแต่ละจุดละจุดเราก็จะกินกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีก
เหล้าขาวด้วย
อีกยก ยกหน้าก็จะเป็นอะไรนะ อ่าส้มตำ นะมีมีส้มตำทะเลด้วยนะครับ นะครับ
ทะเลนะครับ
ผัดต่อไป ส้มตำทะเล
ก่อนไม่กิน
อืม โอ้ยเพิ่นว่าสิแข็งเศร้าแข็งแรง เอาข้างนอกนะเดียวเจ้า
มองกินนะมองตามองหัวมันเนี่ยมันคักที่ยังไง
อีหลีเหรอ อาบน้ำลูกบ่ทันได้นอนซ้ำ
เออ
แต่เบิ่งเจ้ากินแล้ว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  เอาโลดอยู่อยู่ คนจะได้ปลาทำไงก็ได้วะโอ้ยหมานแท้เจ้าน่ะ
กินน้ำ
เออกินไปน้ำปลากินไปน้ำ
วัดน้ำ
สุดยอด
ความสุขกับชีวิตคนรักตกปลาครับ ตกไปกินไป
ก็ดีเลย
อืมปลาทรายเนาะ
สายแดง
โอ้ยบ่แม่นนะ
ไม่มีตรงนี้ไม่มีไฟแดง ใช่ไหม
มันหายาก
ไม่มีนะ
ไอ้ขี้แตกกันเนี่ย
อืม
นกการิง
เดี๋ยวละ
ไม่ใช่
กะเรียนง่าย
หางบ่วง
หางบ่วงก่อน
ครับ
โอ้ย
นี่มันนก
ม้วนเลยเงี้ยม้วนเลยม้วนเลย
คือจะขัด
นั่นล่ะ
โอ
เต็มเต็มเลย้นะม้วนเลยนะ
ตายไปดีอะ
เอาให้ม้วนเลยม้วนเลย
โอ้ยตายพอดีถ้าอย่างนี้
ไม่เออเอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละชิ้นใหญ่ๆนั่นแหละ
วันนี้คนละครึ่ง
จุ่มลงไปในวาซาบิเลยเนี่ย
เออนั่นน่ะเอาเลยนะหวดเลยนะ
อืมนั่นน่ะเฮ็ดรถเฮ็ดรถ
อืมเต็มปากเต็มคำอืม
เอา ตัวนี้จำเลย
สำลักแนว
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
งัดหน่อยงัดหน่อย
อืม
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำตายได้เนี่ย
อืม
ปีเด้อ
อืมเอาอืม
ดีเลย ไม่ลง
อืมเป็นไงเนี่ย
ตายดิ
ฮะ
ไอ้เหี้ย
เป็นยังไงบอกเนี้ยบอกเนี้ยจะจังคอจาม อืม
พูดไม่ได้
อืม นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับอยากให้เห็นอยากให้ชม นะครับกับสิ่งที่เราได้รับ
มากดีว่ะเด็ก
นะครับการใช้ชีวิตร่วมกันในเรือครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
นี่เราเราเรา เรากินข้าวปุ้นนะครับ
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ
โอ้อย่าอย่าไป
ที่จะมอบให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้ชมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านเราด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นะครับ แถวกาฬสินธุ์นะครับ
เบียร์คนละตอนเนี่ย
อุดรหนองคายโอ้เยอะครับบ้านเฮานะครับฝั่ง เวียงกงเวียงจันทร์ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ นะ นะครับวันนั้นทักมานะครับ นะครับ อีสานบ้านเฮาครับ
โอ้
ขอบคุณหลายๆนะครับ
แซ่บ
นะครับนะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับนะ
ว้าย
อ่าก็อยากให้เห็นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมติดตามในทริปต่อไปนะครับนะก็จะมีช่วงตกปลา เราก็จะตกกันนะครับจะได้มากได้น้อยนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ชมในทริปต่อไปนะครับ เจอกันครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าอืม